สหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำกัด รู้จักสหกรณ์ออมทรัพย์กันหรือยังคะ ทางเลือกที่มั่นคงเพื่ออนาคตทางการเงินของคุณ สหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาคืออะไร คือสถาบันการเงินของพวกเรา สมาชิกช่วยกันออมเงิน และนำไปหมุนเวียนให้กู้ เกิดดอกผล และคืนกลับมาเป็นปันผล วัตถุประสงค์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ คือการส่งเสริมการออม ประหยัด และช่วยกันแก้ปัญหาทางการเงิน ด้วยหลักการที่ว่าช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วิธีการออมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ ออมง่ายๆได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง ทุนเรือนหุ้น หักจากเงินเดือน ได้รับเงินเป็นปันผลทุกปี แบบที่สอง เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ดอกเบี้ยรายปี และดอกเบี้ยรายเดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดสองห้า บาทต่อปี มากกว่าธนาคารอีกนะคะ เงินกู้ ทางออกเมื่อคุณต้องการ สหกรณ์ของเรามีบริการเงินกู้สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่ง การกู้ฉุกเฉิน และแบบที่สอง การกู้สามัญ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่อปี อยู่ที่ ห้าจุดสาม บาทค่ะ สมัครง่ายๆเลยค่ะ เพียงกรอกแบบใบสมัครตาม คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะคะ และแนบเอกสารประกอบดังนี้ สำเนาบัตรประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการ ใบรับรองเงินเดือน สำเนาทะเบียนบ้าน คำสั่งบรรจุหรือปรับย้าย สำเนาสมุดบัญชีเงินเดือนธนาคารทหารไทย ค่าธรรมเนียมแรกเข้า ห้าสิบ บาท หักเงินเดือนตามเกณฑ์ รอรับสิทธิประโยชน์มากมายเลยค่ะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่ง เงินปันผล หรือเงินเฉลี่ยคืน สอง เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สาม ฝากเงินได้ดอกเบี้ยมากกว่าสถาบันการเงินอื่น สี่ ทุนการศึกษาของบุตร ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ระดับอุดมศึกษา สูงสุดจำนวนไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ ห้า เงินสงเคราะห์ในกรณีสมาชิกเสียชีวิต และสวัสดิการพิเศษอื่นๆ ตามเงื่อนไขอีกมากมาย สนใจรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งห้าสอง ศูนย์เก้าสองหก หรือสอบถามทางช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก สหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำกัด และเว็บไซต์สหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำกัด สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เริ่มออมวันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคงของคุณ สมัครสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางการเงินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ